สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกคน ผมพามาเบิ่งรีสอร์ทน้อยเถียงนาน้อยของผม เป็นเถียงนาอยู่ปลายนา สำหรับไว้นั่งเล่นหรือไว้หลับไว้นอนได้ มีห้องในตัวพร้อมห้องน้ำ เพื่อผู้ใดมักก็สิสามารถเฮ็ดแบบผมได้ นี่นะครับ ตามธรรมชาติบ้านนอกของเฮา ครับ เบิ่งธรรมชาติ มีเรือมีหยังซื้อไว้ เบิ่งข้างในมีอูเต็งอูหยังผมก็ซื้อมาไว้ บันไดขึ้นปึ๊บ ทาสีเอง แต่งเอง เปิดขึ้น ที่นั่งระเบียงทางเข้านะครับ ประตูห้อง ข้างหลังเป็นห้องน้ำ ปลูกต้นไม้ ปลูกผักปลูกมีไว้กินนะครับ ปลูกกล้วย สระประมาณไร่หนึ่ง เลี้ยงปลา อยู่ข้างบน ไฟหัวเสาเป็นแบบโซลาร์เซลล์ ติดเปิดปิดเอง ทางขึ้นก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ระเบียงไว้นั่งสังสรรค์ต้อนรับแขกได้ ประตู มีหม่องนั่งเล่น ข้างนอกก็มีระเบียง แนมไปเห็นทุ่งนาได้สบาย นี่ครับ ทุ่งนาของ ตกกงตกกาดำนาอยู่ข้างๆ คือเป็นไม้ทั้งหลังนะครับ นะครับ นั่งเล่นทางนี้ก็ได้ ผู้ใดมักก็เฮ็ดแบบได้ มีต้นกงต้นกล้วย สูบน้ำใส่สระได้ มีกล้วย มีต้นไม้ทุกอย่าง รอมันใหญ่ รถไถนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายไกลๆ ให้เบิ่ง เกิดผู้ใดมักก็สิได้ เออ เข้าท่า เข้าท่าก็สิว่าเด้ ข้างล่างผมก็เทปูน อันนี้ก็มีอูเตียงผูกนอนได้สำบาย เป็นปูนเฉพาะห้องน้ำ หลังคาลูซิงนะครับ นะครับ กล้วยหอม บักสีดงสีดาปลูกเบิดทุกอย่าง ผู้ใดมากะมาเบิ่งได้ มาเยี่ยมมาชม เอาครับ อยู่ตามประสาบ้านนอกเฮา มีอยู่ อยากปลูกหยังก็ปลูก เกษตรผสม บักหุ่งมีเบิด กล้วย ต้นชูรส ไผ่ กำลังออกเครือ พุ้นนะ มีแต่กล้วยนะครับ ปลูกไว้ริมสระ แคก็มี ข่าหัวสิงไคมีเบิด ปลาก็บ่อึดกิน เด้อ มาเบิ่งนะครับ รอน้ำขึ้นมันก็สิพอดีกับไอ้ มันก็สิท่วมขึ้นมาหม่องทางนะครับ มันก็สิท่วมขึ้นมา ท่วมบันไดขึ้นมา หญ้าที่เห็นพวกนี้บ่แม่นบ่ตัดเด้ครับ ฝนมานี่มันก็เรียบร้อยดีครับ ปลาในสระมันสิกินเบิดเลย มันสิจิกินหญ้ากินหยังเรียบทุกอย่าง บ่เหลือ ปลานงปลาในมี ปลานิลปลาตะเพียนมันจะกินนะครับ ปกติก็สิอ้อมผ้าเขียวกันปลาไว้ โอเคนะครับ